เฮียดีจัด
จะปาดหายปาดหายเลยอะ
กูกดค้างให้มันหมุน
Deploying to mission.
ไงเฮีย
You signed the waiver. Black market.
เนี่ยให้มันหมุนอย่างเงี้ย
I'd keep your head
หมุนไม่ได้หายไปก่อน
หายไปก่อน
เก่งเกินว่ะเก่งเกินว่ะพี่ชาย เอ้ยเอา
Counting the seconds.
แบทมันเก่งเกินไปว่ะ
Black market.
โหมันดีจริง
I'd keep your head down.
เหี้ยเน็ตโคตรแรงไอ้สัส
ฮะ
อะไรวะนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ดูการ์ตูนนั่นมันสะดุด
ตาฉันเทิร์น
อ๋อ
All right. Time to draw your
ดอ
draw
shard cards.
ถ้ามึงโหลดเกมไปด้วยไหมอะ
ฝากด้วยล่ะคู่หู
These cards
เอ้ย โหลดเสร็จนานแล้ว
Explosive Damage ยังไงล่ะ
chocolate chip
อ๋อ
โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย
cookie. The more chips,
ปกติ
กูเก็บเลย
the better.
ดูการ์ตูนมันไม่เคยเป็นไงแบบ คือพักนึงแล้วมันหมุนหมุนติ้วติ้วรอโหลดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกลียดมึงไหวเฮียหมี
ติ้วติ้ว
ติ้วติ้ว
เกลียดจริงไงเด็ก
เออ
ตีไม่หยุดอ่ะ
explode ไอ้สัตว์กระสุนระเบิด
ไอ้โค้โคตรแรงเลยสัตว์เหี้ยเนี่ย
เราบุกก่อนด้วยประเด็นนะ
ไอโคมันเพิ่ม damage ด้วยถ้าตัวหลักเราใช้
ระเบิดอยู่ที่กูนะ
ulti
เออ
ไอโคจะเพิ่ม damage ไอเหี้ยดีมเลด
ไอ้โทเค็นนั่นคืออะไรอ่ะอันนี้กูยังไม่ได้ตีเลยคืออะไรวะ
เริ่มเริ่มทีมสองน่าจะไม่ไหวละ
บัฟ
เดี๋ยวโดดไปมิด
ดูทรงละ
ก็คืออะไรวะอันนี้คอนเทนต์เอ็นเกมเหรอ
เกมใหม่
เจอเลยเจอเลยหน้าหน้าตัวหนึ่ง
แต่แบบไม่ใช่
เฮ้ย
ว่า
หน้าบีตัว
อืม จำเอื้อมไกลสุดไปเลยอ่ะ เอื้อม เกิด
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอื้อมถึงนู่น
โอ้ยกูโดนแหละ
ไม่โดนบ่
อืม
โอ้โดนป้อมปืน อ๋อมีป้อมปืนทางขวา
ทีมสองไม่ไหวแน่เลยเฮียดูตรงละเวลาไม่ได้
ยอดไฟมอน อ้าว
อ้าว เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่แล้วล่ะ
อยู่อยู่อยู่แบ็กไซด์หนึ่ง
มีเสียงอ่ะ เจเดอร์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเสียงเสียงแม่งดัง
We've got amazing cards for you to buy.
นึกว่าอยู่ <coughs> นึกว่าอยู่บ้านมันไอ้เหี้ย
They made me say that.
อ่า
เอ็กซ์พอร์ตเนี่ยพี่เนี่ยไม่
เฟอร์ลิเปอร์ อันนี้ไม่ดี Eagle Eye น่าจะดี กว่า
Is there anything cards can't do?
ขอเก็บแต้มแล้วกันไม่ให้พี่ไม่อัพอะ
อืม
relic นี่ไงเออเชี่ยเอา relic ดีกว่า
Cool relic, but uh,
หืม
creepy.
อ้าว
ไอ้ relic ที่อัพเลือดแม่งไม่ต้องได้สามการ์ดถึงแต่ได้แค่ราวต่อราวใช่ไหม
อืม
เพราะเราไม่ได้หยิบการ์ดทุกรอบอยู่แล้วอะ
ใช่
ไม่ขี้
ไปหาคาเฟ่
เสียเครียดเอาการผมช่วยที่นี่ดีกว่าว่ะครับ
เฮ้ยมี
ตายหนึ่ง
เหี้ยยิงกำแพงทิ้งแบบ
ยิงไปดิยิงไปดิ
ธงแดงโกงสุด ตอนแรก
อู้จะตาย
แม่งไม่พีป่ะกูมันถอยละ
สวย ระเบิดระเบิด drop นะ
เออ
เอานี่ไปช่วยแล้วก็เยนี่ใส่ อะไรก็ได้
โอ้โหแล้วเมื่อกี้สัตว์ไป
ไอ้สัตว์แม่ง
อุ้ย
ลอยห้าแม่งไม่ตาย
รอกูแล้ว อ๋อทนายไอ้เหี้ย
เฮีย
Ooh, what
ธง
ธงแดง
cards will it make?
แดงอ่ะเนี่ยเหรอ
อืม intro แล้วได้ crit rate เพิ่มอ่ะ
โอ้แล้วแล้วเลือด
อันนี้คือ
โอ้โห
อันอื่นไม่โอเคอ่ะ อันนี้ basic basic attack ไอ้อะ
ไอ้แฟดอันนี้ใส่
ไม่ใช่ basic
มามาจากซีทีบ้านมาจากบ้านมัน
ไอ้ที่นี่ใส่ธงแดงเลย
มันใส่ซ้ำได้พวกนี้ infinity อยู่แล้วตอนแรก
มาแล้วมาแล้ว
เอาเหรอ
ใช่เห็นเห็นไอ้ขวาล่างว่ามันมีสัญลักษณ์
ไอ้เหี้ยมีด
infinity
อ่าอ่า
ไป skin อ่ะโอ้ยเพื่อนเพื่อนเติม
มีเฉพาะสีม่วงกับสีทองอะที่จำกัด
Ghost. Avenge your team! You're their only hope!
ชิบหาย แล้วยอด
เออ skin skin เพื่อน
คลัชอะ
skin
อะไรอะ
skin skin
Cool relic, but uh, creepy.
อะ
อ๋อ
regen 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 regen
ไอ้เหี้ยหัวโต
And now,
ใครลง บี เค ได้วะกูลงไอ้นั่นไปให้แล้ว
อ่ากูลง
ลงให้อ่ะสองอัน ขาดหนึ่งอ่ะโอเค
two new rules.
เฮ้ยเชี่ยศัตรูมันมีนั่นด้วยน่ะ มีฮาวด้วย
โอ้
นี่
มีดราก้อนวีด โอ้ฝั่งโอ้โหแม่งฮาวมาวะ
ฮาว หักการ์ดโอเคมา
ได้อะไรลำบากแล้ว
กูลืมเปลี่ยนปืนเหรอ เอ่ออ๋อมันเป็นเป็นสองราวแม่งเปลี่ยนปืนนี่นี่หว่าไอ้เหี้ย
พร้อมนี่ พอได้อะไรวะ
กดเลขผิด
Huh. Forgot why we're here.
โผล่มา
เฮ้ยมีมีไอไออะไรวะกับดัก
เอ๊ะง่ายขึ้นเยอะ
เฮ้ยตรง
ไอ้เหี้ยยิงหมายหน่อย
ตรงมิด
โอ้แตก
ไปตัว
อยู่ขวาป่ะเนี่ย
บ้านมัน
You're down to your last enemy.
สวย
วางระเบิดแม่ง
กดผิด
วางได้ปะ ไปดูฮะ
โอ้โหเดี๋ยวเชี่ยเลยเฮีย
เฮ้ย หมาไอ้เหี้ย
Cards will it make?
ถ้าหมาแสดงว่าอยู่ใกล้มึงฟิล มองดูดูแบ็ค
เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวโตเลยอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกำลังเหม่อเลยเหี้ยไม่ไหวเหี้ย
โอ้
ไม่จับเวลาใช่ไหมว่าถ้าเวลาไม่ทันใช่ปะ
เออ
แล้วหัวอย่างโต
ถ้าเวลาไม่ทันในลาพอยต์
ไอ้เหี้ยอย่างหลอนเลย
ลาพอยต์ combat point เนี่ยแหละมันจะลด
อ๋อ ก็ไม่ส่งผลเลยมาก
ส่งผลต่อแต้มนิดหน่อยอะ
A relic is in play.
ไม่จำเป็นสี
May it tip the game in your favor.
มันจะให้เริ่มให้ของที่มันจำกัดอะไรเงี้ย
โอ้เฮ้ยเบดเบลดเบลดเบลดบัตเตอร์
ใช้ ulti basic attack แรงขึ้น
You know, it's just wild what these cards do.
ไม่ใช่ แล้วแต่ได้ไม่หยุดนะหรือว่า
รีลีสแฟตแบง
แต่หายไปหนึ่งกันนะ
Cards, double the fun!
ไอ้ว่าเป็นมาสเตอร์ไอ้สุ่มเหรอ
มันไปห้องมันไปห้องต่อไปด้วยนะ
ไอ้นี่ไงไอ้ดาบที่เราโดนไง
ไอ้จำนวนของอ่ะใช่
หาการ์ด
ไอ้เหี้ย
ไปไปลำต่อไปด้วย
One more successful defense
เจ็ดโอ
เนี่ยไอ้สัตว์
and you win.
อ๋อคลิกขวาค้าง
ทางแล้ว
มันกันได้ระดับหนึ่ง
ตัวแรงมากเลยอะ
ระวังมิดนั้นอะมิดทูบีอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
มีปะ
เสียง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  สองตัวสองตัว
โอ้โห เหี้ยยิงไม่โดนบีบีเมนตัวหนึ่ง
แต่การลำบากนะครับผม
Enemy be short.
เฮ้ย
โดนวาไปตัด
อยู่กับเพื่อนสองตัว
อ้าว ฮะ ไอ้เหี้ยโดนวาร์ปอะไรอะ
ว่าเพื่อนเนี่ย
ใช่วาปะ
เพื่อนเราอะ
ความสามารถตัวมันนะ
โอ้ยเชี่ยเอ้ยวาร์ปเฮ้ย โอ้โหย
บ้านเราเหรอ
บ้านเราบ้านเรา
มองขวาตัวหนึ่งนะ ไม่ใช่ขวาเนี้ยอยู่อยู่ทางไม่ใช่ทางเนี้ยอีกประตูหนึ่ง
กดคิวลงเหรอ
ประตูเออประตูนั้นอะ
Down to one Lancer.
อุยสัตว์เลยแม่งลืม
เออ
No worries, right?
อยู่ไซด์บีสองตัวเลย
มันเห็นกูเหรอวะ
ไอ้เหี้ย
โอ้วิ่งยิงหัวเฉย
เห็นกูเหรอ
A relic is in play. May it tip the game in your favor.
เหี้ย อย่างเอา
อะไรอะ
นี่อะไรนะ
เป็นพวกทีมช็อตเอาปะ
You know, it's just wild what these cards do.
Explode Explode Shot
ดับเบิลจอร์ดอะไรเงี้ย
สไลด์สไลด์
Double the cards, double the fun!
เออ
ต้องเปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนก่อน
เอาแล้วแต้ม
โอ้ยทีทีม
โอ้ movement speed แล้วก็ regen เลือดแสดงว่าต้องฆ่ามันสินะ
เอ
เงี้ยมันจะ regen เลือดเรื่อยๆ
เราเป็นฝั่งอะไร
กัน
ฝั่งกัน
โอเคไปกันเองอะ
ฝั่งกันด่านที่นี่เล่นยากชิบหายเลยวะ
อืม
ไอ้มีเมย์แม่งมีสไนสไน ดักดอกเดียวตายอะ ระวังด้วย มิดมิดมี
บีช็อต ตัวหนึ่ง
ว้าว มิดเยอะ
โอ้ย mid mid to A อ่ะย้อนสองตัว ไอสไนร้อยสามสี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นป้อมปืนแปดสอง
ตายเลยตัวหนึ่ง โอ้โหสไนเหี้ย
กูบอกแล้วสไนเป็นดอกดอกเดียวตายแล้ววะ
ไอ้เหี้ยสุดจริงว่ะ
Back again, and I still don't care.
ไอ้สไนโลเฮี้ยแต่น่าจะฮิวเลือดน่าจะ regen ไปเยอะอยู่
อืมน่าจะดีแล้ว
เฮ้ย
เพื่อน
โอ้โหเพื่อน
ทิพหายเกมเปลี่ยน น่าจะบีน่าจะบีเลยมั้ง
บีลีฟ
น่าจะ นู่นไงเข้าบีไปแล้ว
บี บี บีบี บี บี
You're down to your last enemy.
เฮ้ย
Converter activated.
ใกล้ยอดปะ
ดักไอยอดอะ
นายยอด
ประตูขวาประมาณ
An enemy at be short.
เวนี่
ไอชิบหาย
มันยิงทะลุได้นะ
You survived the desert.
ยิงไม่ได้มันต้องเข้าไปยิงมันอะ
โอ้ย
สวย
I've got this.
หมุนหมุนอ่ะหมุน หมุน
จูนกับกูจูนกันนี่
All over except for the, uh, you won.
<laughs>
จูนนิ่งจูนนิ่ง
เนี่ยยอดแบกจัด
เย้
กูยิงตอนแรกแล้วกูไม่ยิงอีกเลยอะ
<laughs>
แบบโดนยิงตายไม่อยู่เลยอะ
ที่สไนแรงที่เหี้ยเลยสัส
หิวอะ ดอกเดียวตายอยู่แล้วอะ
Match complete.
เอ อ
Well done.
ดอกร้อยห้าสิบอะ
โอ้โหโคตรแรงเลย
Deploying to mission. See you on the other side. Black market.
เหี้ยกดกดแล้ววะไอ้เหี้ยเร็ว จัด
I'd keep your head down.
เดี๋ยว
ไม่ทันทำเหี้ยเลยตัดไม่กดเลย
ไม่ให้ทำอะไรทั้งนั้นอะ
โอเค
เรื่องไม่ให้ทำ
ไอ้เหี้ยกูกดกูกดรับของอยู่ไอ้เหี้ยเห็นปะ เออ
Counting the seconds.
<laughs>
โอ้โห
กดไวเกิน
โอ้ยเหี้ยเลย
Well, that is one big damn damn.
เอ้ยเรากันก่อนวะ
อืม
ด่านนี้มันในนี่นี่หว่าที่มันกระโดดเชี่ย
โอ้
ฝนตกปะ
ได้ฝนตกเน็ตมันก็จะช้าหน่อยหน่อย
Here are some shard cards.
ฝนไม่ตกบ้านกูก็เนี่ยช้าอะไรเงี้ย
อะไรวะน่ะ
ค่ายไหนอะค่ายไหนอะ
Reduce the binding effect enemy action ไม่ไม่
ใน ไทย
work ไม่ work เท่าไหร่
A relic is in play.
อะไรสไลด์ไหม
May it tip the game in your
ไปเก็บ
กูเก็บกูเก็บแต้มไม่เอา
favor.
เก็บดีกว่า
โอ้ลืมเลือกตัวไอ้เหี้ย
ไม่ได้เดี๋ยวเลือกกัน
เลิกเลิกเลิกตรงนี้ได้เลิกตรงนี้ได้กด H เลิกได้เลย เฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่ด่านกระโดดวะ
ไอ้ด่านไอ้นี่ไอ้เหี้ยด่านตู้สล็อตกูเอาละ
ฉันจะ
เอ้า
เหี้ยสบายสัตว์
จับเงินล้าน
มา
ไอ้เหี้ย เงินเกมนั้นก็จับเงินล้านไหนเหี้ย
พอพอได้กลับกันลานปะ กูไปกับยอดนะ
สามสองหนึ่ง
<coughs> มา เฮ้ยแล้วทางยาวด้วยผ่านไปแล้ว
เบสตัวหนึ่ง สองตัวสองตัว
มันเป็นทางยาวแบบเนี่ย
มีทรายนะ
เฮ้ยมาแล้วฟิว
เฮ้ยมีมีตัวนึง
ยิงได้ไหม
ทรายหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มีมีทรายหนึ่ง
โอเค
สองตัวสองตัว
เชี่ยไม่ตาย
เอ้ยไอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตายหนึ่ง
โอเค
ตายสอง
เอ้า
เอ้ย
อะไรอ่ะมาแล้วว่ะหลอดมาแล้วว่ะ
เชี่ย หลอดมาแล้ว
นี่นี่นี่ นี่นี่
เย่ทะลุสโมองไปเป็นไงเหี้ย
โอ้ย
เย่
นี่
เหี้ยหน้าทิ่มเลย
เย่เย่
แอกเลยครับ
เอ๊ะ
เฮ้ยมองมองมองปืนเอ๊ะ อะไรวะนะเอ้ยอะไร
เจเลเชนไลติ้ง
ไม่ดีอ่ะ
ไม่ดี
คืออะไรเอ้ย
เทรนไลท์น่าจะดี
จริงแล้วชิ่งเลย
Cool card.
ไฟฟ้าตืดอะ
Two new rules.
อ่ะอัพให้ก็ได้
นี่ยิงเพื่อนแล้วฮิวไว้
ตื้อตื้อตื้อ
ไม่เทา
เออมันพอ
ยี่สนไหนเมื่อกี้ไม่โดนถ้าโดนน่า
ตื้อ
อะไร
จะน่าจะได้สองทีเดียวเนี่ย
แบบเกือบหมดเลย
ฉันจะจับเงินล้าน
ขนาดเวลจะเต็ม ร้อยห้าสิบเพชรเลยว่ะ
What
ปืนเดิมเลยนะ
เยอะสักก้อนเลยครับพี่
โอ้
โอ้
มันต้อง skill ใหม่อะเพื่อน
โอ้โห
กูกูต่อเลยกูต่อเลยเหี้ยต่อได้ปะไม่เห็นได้เลย
เนี่ยมันไปทะเลม่วงแล้วก็ทะเลแดง
โอ้ ทะเลแดงเหรอวะ
จะค่าเฉลี่ยใจ
อ๋อ มันก็จะเหมือนทะเลสีดำอ่ะ
อืม
ไม่นานก็เช้า
ทะเลก็จะมีชีวิตอ่ะ
เฮ้ยโอ้
สามตัวเบสสามตัวเพื่อนสามตัวเจ็บทุกตัว
โอ้โหผม
เรื่องสัญญาครับ
เหี้ยมันให้หัวกูเม็ดเดียวเอง
เฮ้ยมันบาซูก้าใส่กูนี่หว่าว่าแล้วทำไม
Pretty small now, huh?
โอ้ยกูมาสายไอ้นี่ไปวะ
อ้าว
ได้เลยเอาไว้
เหลือเหลือเบสคนเดียว
เร็วกันวะ
เอ้า
น้ำน้ำ
ไหวเพื่อนไหว
เบสยาโบนะ
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยมันโบกเลย
อะไรวะ
มันไปบีแล้ว ไอ้ยไปเอแล้ว
โยกแล้ว
ไม่ไหวเพื่อนเบส
เชี่ยมันเป็นทางเดียวที่ไปได้นี่หว่า
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ใครอะ
Converter planted.
หุ่นผี
ไอ้เหี้ยคอนเวอร์เตอร์ว่ะแอร์ไอ้เหี้ย
โอ
โอ้โห้
ย
เหี้ย
คมว่ะ
เหี้ยโห
What is that thing anyway?
เอาแล้วอ่ะเจอละไอ้ตึง
เอ้ย
เออ
เอ้ย
ๆเฮ้ย
วินวอล์ก
เฮ้ย
Redrawn cards, redrawn opportunities.
เฮ้ย
Two new rules.
เอาบล็อกปืนเหรอไอ้เหี้ย
มันมันเป็นสอง turn นะถ้าสอง turn ปุ๊บแม่งบล็อก
อ้าวเล่นได้ไง
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยระยะอะไรแต่เต็มเลย <laughs> เดี๋ยว
ไอ้ยย่าย่าอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยโหยากแบบยากขึ้นเหี้ย
ระยะขึ้นเต็มเลย
คือยังไงนะเรา เราสนีกได้อะ
อ๋อนี่พุ่มพุ่มสีนี้ <laughs> โคตรไม่เนียนเลยแต่
อ๋อ มัน
แล้ว
ไอ
ก็รู้อะ
มันมีพุ่มสีสีนั่นอยู่อันเดียวอ่ะมึงดูดิดูไปดิ โคตรไม่เนียนอ่ะ
เฮ้ยปิดประตูล็อกแม่งเลย <laughs> ฟิวเล่นโดนไม่ได้
เฮ้ยมีมีไอ้ตรงกลางนะ
What?
อ๋อ
สวยสวย
มาไหนวะ
เออกูลืมไปว่าบล็อกบล็อก site B ไว้นี่ว่ากูไปกัน B ทำไมวะนะ
One left.
ไปเลย โดน
Hunt them down. You won.
โดนเข้าไป
กูไปทำไม
เนาะ
site B วะโดนบล็อก
เออ
site B ไปแล้วกูเสือกวิ่งไป site B เฉยเลย
You're in the
เหงาเลย
ว่า
lead, so
ทีนี้
กูกูว่ายิงทะลุสโมกเล่น
I'm doing.
ดูดิ
เออ ไซเบอร์คิว
และอีกอันหนึ่งก็ยิงทะลุสโมกด้วย
เอส
เหี้ยยังมึนเลย
เหี้ยอะไรวะ
<laughs>
เหี้ยแม่งเจอยาไปแม่งงงเหี้ย
ไอ้เหี้ย
A relic is in play. May it tip the game in your favor.
แดกยาไปดิ เหี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะน่ะ
โรเจอร์โรเจอร์ดีฟอร์จูคอมแบทไอ้เหี้ยเนี้ยดีกูชอบกูชอบ
อ่า
And now,
บอทบอท
your world changes.
โรเจอร์โรเจอร์ ฝั่งหนูมีฮาวอยู่แล้วไอ้เหี้ย ดิ แน่เลย
เอาฮาวแน่นอนเนี่ย
ไม่ใช่ นี่ไง
เรียบร้อย
ในโรเจอร์โรเจอร์อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเอาเอาดิเอาดิสุ่ม
เย้
ตู้สล็อตตู้สล็อต
ฉันจะจับเงินล้าน
โอ้
Heavy Machine กัน อ้าวกูกดไปแล้วเหรอ
มีปืนอะไรเฟี้ยวๆวะ
อ่าตากูละ <laughs>
ไอ้เหี้ย <laughs>
เฮ้ยแล้วบอลไปฝั่งนู้นหมดเลยดูดิ
สองตัวเหรอ
มันตามบอมไง
Forgot we were here.
หนอ
ไม่กูยังไม่เดินเลยไอ้เหี้ย
เอ้ย
อุ้ย เยโด เอาละเบสเอาละ
กดตาย
ซ้ายตัวหนึ่งยศ
โอเค หลังโอ้หลังบ้านตัวหนึ่งแม่งวิ่งมา
สองบ้าน
เอ้ยแม่งมาพอดีเลย
โอ้ไฟเหี้ยไฟหมาไอสัตว์ ไออีกตัวหนึ่ง ร้อยยี่สิบสองแล้วนะ
ลองหัว
โอ้โห
เฮ้ย โอ้เยส
One left.
เยส
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ามันมันสวนกับไอ้มอนเหรอ
ใช่สวนกูอยู่
ไอ้เหี้ย
มันกับกูคนละดอกอะ
เหลือใคร
คือ
เย่ดู
คือหมาหมามันอะ มันจะทำงานอยู่เว้ยมึงเห็นปะ ยิงต่อให้ยิงไปแล้วมันถ้ามึงต้องจำจุดด้วยถ้ามึงเดี๋ยวไปใกล้ปุ๊บมึงระเบิดใส่
เฮ้ย
อะไร
เหี้ย
สนใจมีดมีดวะมีดวะ
เฮ้ย
เออเออ
เฮ้ยมันอยู่หน้านี้อ่ะมันจะสุ่มปะ สุ่มปะสุ่มปะให้มันคาหน้านี้ไว้ไหม
มันจะ มันจะผูกอยู่เยอะ <coughs> มันบอกมันอยากได้อีหนึ่ง
Picky.
มันอยากได้ ปลด
I hope you like the new card better.
เฮียเจอกูไอ้สัสไอ้
ไอ้เห
โอ้โหี้
ยแล้วแม่งบล็อกเมลีได้สัตว์เอ้ย
โอ
เฮ้ย้
ยบ้าไปแล้วไอ้เฮีย
แพ้ไอ้เหี้ยแพ้
ได้ปืนปะได้ปืนปะ โอ้ไม่ได้ด้วย
เจ็ดฉาด
ไปสุ่ม สุ่มดิใครใครยังไม่ได้สุ่มอ่ะ ได้ปะ เออมีปืนให้ไหมอ๋อให้แต่ฉาด
ไม่ได้อะ
มาแล้วไอ้เหี้ย เออแลกกันไปหนึ่งหนึ่ง
โอ้ ไอ้ที่มันแรงอ่ะ
โอ้โหแม่ง
โอ้โห
มันสองทีไอ้เหี้ย มันไม่ใช่สองทีมันทีเดียวเลยแต่
Your team.
แล้วแม่งเอาดาบมาพอดีไงรอบนี้เลยสุด
โอ้ยเหี้ยเลย
เยอะจังหวะไม่โคตรแย่เลยวะเหี้ย
จบยังวะ อืม
Infuse that card with points.
หืม อะไรอ่ะ
Two new rules.
แล้วมันรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยใส่ให้หมดเลย
โอ้โห
ยิงไป
ไประเบิดหยิบไปคนละลูกครับ
เหยียบเหยียบเหยียบระเบิดคนละลูกนะครับ
แล้วโครกมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
อินคิไอ้สัตว์
เหยียบไปคนละลูกเลยครับนี่
อินเวอร์เตอร์คนละโลกเลยนะ
กูจำจุดได้ด้วยว่าตรงไหนมี
เออเหยียบคนละลูกครับ
ย้อนมากูจำได้ข้างหน้าเรา
เฮ้ยมึงลองแดดดูยังอ่ะเหี้ยโคตรไกลอะ
มันจะมีพุ่มแถวๆตรงเนี้ยอันหนึ่งยิงเลย ไม่อยู่
ไม่เห็น เอ้ยเหี้ยฝั่งนั้นเอาปืนพกยิงแล้วอะ
กูกูเองกูเอง
เอาเลยจัด
ไอ้อะไรอ่ะกูออกมากูโดนเลยอ่ะยิงหัวกูด้วยหน้าขวายอด
โอ้โห สองตัวดิ
ยิงเช็คพุ่มได้นะครับ
จัด
อุ้ย นี่ double kill ว่ะ
โอ้โห
The only one left.
ไอ้เหี้ยอยู่ในพุ่ม
อยู่ไหนวะเนี่ย เอ้าเหี้ย อ๋อไม่ได้กดวาร์ป
เอาละเอ้ยอย่าบอกนะว่าหนึ่งหนึ่งอีกแล้ว
เอาอีกเลย
อ้าว
โอ้
อ้าวหนึ่งหนึ่ง เราต้องแฮกซอนอ่ะ ฉันเบอร์หนึ่งเอง
โอเค
เอาว่ะ
one v ones. Oh, the drama.
วันวีวัน
เจแจสเปอร์เบอร์สี่เบอร์สามว่ะ
ถ้าถ้าให้กูเปลี่ยนตัวกูก็แฮกซอนนะครับ
คืออะไรดีวะ นี่ว่ะ เอาแบบ เวทแบบฆ่าหมดเลยว่ะห้าคนอะ
ไม่น่าได้วะโดนเขายิงเลือดลดเลยดิ โอ้ยแล้วเปลี่ยนที่ด้วยสัตว์
โอ้ยเคน
โอ้โหใกล้จัด เอา
เฮ้ย
เอา ฮะ
อย่างนี้เลยนะ
โอ้ด่านใกล้เลยด้วยอ่ะก็คือยิงเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
วะ
โอ้ย
อืม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
Are you meant to dodge this? Let's find out. Allow me to
อ๋อเห็นละ
You can
โอ้โห
แม่ง
still do this.
โอ้ย
คมจัด
เดี๋ยวเขาคมว่ะ
เอาว่ะแจตเปอร์ฆ่ามันยิงไปเก้าสิบเอ็ดแล้วน่ะ
เดี๋ยวไปข้ามัน
เออ เย้ยเย้ยเย้ย
เย้
easy easy เปิดจุดให้เพื่อนกูเปิดจุดให้เพื่อนกูเอ้ยอะไรกับแพงอยู่อีกวะ
จะเปิดมาว่ะ
เอ้ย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 เย็ด
โอ้ย
เย็ดเอาวะวะ
ไอฟิว
ไอ้เหี้ยโลว่ะไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรเหลือสองตัว
เอาเอาเอาให้มันโลเอาให้มันโลหน่อยเอาให้มันโล
เอาให้มันเจ็บ ยิงเลยยิงแรกเลย
โอ้ย
เวลายี่หกยี่หกยี่หกได้อยู่
เท่าไหร่อ่ะ โอเค
เอาละ
นี่
ไพมอน ขวาล่าง
เย็ด
สวย
อุ้ยได้อยู่
สวยสวย ขอแค่ไอ้หนุ่มนี่อย่าลั่น
เหี้ยตัวท้ายว่ะ
ขวาล่าง เฮ้ยข้างข้าง
เฮ้ย
เฮ้ย
ล่าง
เล่นเชิงจัด
ไอ้เหี้ยสายเต็มเลย
สิบวิเก้าวิ
ไอ้เหี้ยไม่อ้อม
เอาหลังเอาแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไงหนู
สู้เขาเพื่อน เอาเอา
ฮะ
ข้างล่างเพื่อน
คืออะไรเลือดก็เลือดอ๋อเลือดเท่ากันนึง
ระเบิดมึงหายแล้วนะ
อุ้ย
โอ้ย
เหี้ย ล็อกมุมแบบล็อกล็อกล็อกชัวร์เลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไปเล่นซอมบี้ปะอยากเล่นซอมบี้ปะ
เอาดิ
เออตอมบี้เอ้ย
<laughs>
ไอ้แล้วตอนไหนแม่งยิงโป้งเดียวกูล่วงเลย
โอ้โห
เหี้ยแม่งกลุ่มเดียวเลย
โอ้ยกูยอมเลยเหี้ยตอนไหนเขาโหดจัด